มาเจอกันอีกแล้วกับหมากรุกเกมเร็วนะ เจอคุณโบ นะ คุณโบ คุณอ่านว่าโบหรือบูน่าจะโบนะ ม้าโยงขวา อ้าวไม่ใช่ ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางเว้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห หมากอะไรวะเนี่ย <laughs> ตีสามเบี้ยลุยก่อนแล้วนะ <laughs> ไม่รู้เขาเดินอะไรนะ มันเจตนาไม่ชัดเจน คือถ้าเราลุยช้ากว่านี้มันอาจจะเป็นรองก็ได้ เจตนาของเขานั้นมันไม่ชัดเจน โดนอะไรไหม ไม่โดนนะ ไม่โดน ไม่โดน คืออ่านมาแล้วว่ามันไม่น่าโดนนะครับ แต่โคนผมมันขึ้นช้ามากเลยเนี่ย โคนขึ้นช้าไปหน่อย โอ้โห ดูอีกฝ่ายมันเดินกดดันแล้วกันวะ <laughs> ฝ่ายมันเดินกดดันแท้ว่ะ เดินกดดันนะครับเนี่ย ผมรู้สึกได้ถึงแรงกดและแรงดันมากเลยเนี่ย จะรีบเปิดเรือเร็วที่สุด ผมจะรีบผูกเม็ดให้เร็วที่สุด ไอ้เม็ดบ้าตัวเนี้ย ต้องรีบผูกเร็วที่สุดนะครับ เพราะตอนนี้ช่องโหว่เรามันคือเม็ดนะ โอ้โห นี่ก็แย่มาจังเลยอะ แจกมาก็ขอบคุณให้มาก็ขอบใจพี่ เอาผูกก่อน ผูกก่อน ผมมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวเรือมากดแน่นอนนะ เรือ โอ้โห ไม่เดินเว้ย ผมเอาตัวนี้ดีกว่า เอาตัวนี้ ตัวนี้ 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 ม้า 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 เขาจะวนม้ามาเหลี่ยมไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไร นี่เราเดินโคนได้ เดินโคนผูกม้านะ พอดีเป๊ะ ไม่น่ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเดินขุนตรงๆ เพราะว่าตรงนี้มันเข้าตำราเราก็คือ ขุนอยู่ใต้เบี้ยแท่นนะ ขุนอยู่ใต้เบี้ยแท่นเนี่ยมันจะดีนะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่สามารถทำลายเบี้ยตัวเองได้นะ เอางี้มันหมานไปเลยไหม โชว์ FC หน่อย โอ้โห เป็นไง วนกลับมากินสกูแบ็ก เหมือนเกมจะเริ่มสูสีขึ้นมาแล้วนะทุกคน โอ้โห นี่อะไรวะนะ จะหาทางเข้ามาให้ได้เว้ย ไล่ไปสักหนึ่งแผลสิ ขอดูเขาเดินหน่อยครับ เขาจะเดินแบบไหน โอเค เขาเดินแบบนี้ เรา ปักโคนตรงๆ เห็นจะได้นะ น่าจะไปได้ โอ้โหโผล่มาให้ผมลุกพอดี ยก โอ้โหยับหมดอันนี้ผมว่าเสร็จหมดละ ยก เฮ้ย เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะเนี่ยเราจะลุกจนเขายังไงเนี่ย เฮ้ยทำเป็นเล่นไว้เนี่ยอย่างนี้ได้ไหม ไม่เอาแล้วนะโคนจะลุกจนอย่างเดียวละเฮ้ยเป็นไปได้เนี่ยอันนี้น่าจะลุกจนละ ชัวร์
ยุดจน
โอเคสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เจอกับแต้มหมาก 1,390 นะกันในหมากรุกเกมไวนะ เดินทรงนี้ใช่ไหมแทงเบี้ยสูงไม่แทงไหม เอาแล้วเขาจะเดินม้ายังไงวะนะ เขาเดินผิดแน่เลย <laughs> เขาคิดคนผิดเนี่ยเขาจะคลิกมาตานี้มันเดินตานี้เห็นไหม จากจังหวะที่เขาแบบหยุดคิดไปแป๊บนึงแสดงว่าเขาเดินผิด แน่แล้วเขาจะเปลี่ยนมุมเล่นลายใหม่เอาม้ามาเดินเปิดตานี้ผมเปิด position ตาตำแหน่งนี้เลยกันนะลุยแบบนี้ไปเลยกัน ดูแบบ มันดูไม่ต้องคิดอะไรเยอะดีดูแบบเอาเบี้ยสูงเอาดูอะไรเงี้ยไหม <laughs> structure มันดูดี เอางี้ดีกว่า เฮ้ยดูดีนะเนี่ย อันนี้คือแก้สดนะครับแก้สดเพราะปกติเวลาเราเจอสามเบี้ยเราต้องแก้ฝั่งนู้นก่อนโอ้โห นี้ก็ ไม่เว้นเลยว่ะ ไม่เว้นให้เราเล่นเลยว่ะ คือเขาแทงมาใส่เม็ดเราได้นี่ งานนี่งอกเลยนั่น งานงอกแน่นอนนะถ้าเขาแทงใส่เม็ดเราได้ เฮ้ยโอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย แทงไปเขากินหมดเลยโอ้โหกินหมดกินทิ้งหมดเลย กิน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 แล้วเราได้ทางเม็ดคืนไหมเนี่ย เราแทงเม็ดเขาถอยม้าเราถอยม้าเขาขึ้นโคน จาก common sense นะคิดว่าเอาโคนไปรับดีกว่านะ คือถ้าเราแทงไปมันได้ทางเม็ดก็จริงแต่ว่าโคนเขามันบึกบักไปหมดเลยมันใช้งานได้ ซึ่งมันอาจจะ ผมว่ามันเกมอาจจะดูเล่นยากอะ แต่เดี๋ยวสักพักเนี่ยเขาไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปแล้วแหละ คือตรงเนี้ยที่ปล่อยให้กินเนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยอะเบี้ยตัวเนี้ยมันยังกักเม็ดได้ใช่ไหมและอีกอย่างพอมันกักเม็ดเนี่ยโคนนั่นหมายความว่าโคนเขาจะไม่ได้ใช้ไว้ทุกคน นะ อันนี้ก็เดินตามแต้มนะกินตามแผนไม่มีอะไร จับเบี่ยงมาจับงี้เลยเหรอแล้วยังไงอ่ะไม่สนวะ <laughs> ไม่สน นะกระซวกเม็ดเข้าไปจะได้ อัดโคนเข้าไปอีกสักดอกหนึ่งนะทุกคน อัดโคนเข้าไป ถ้าเขาเลี้ยวโคนมาแล้วก็เลี้ยวโคนไปเอ้ยก็ดีเหมือนกันนะดูกวนๆดี เฮ้ <laughs> ยอย่างงี้อันนี้กวนดีนะเนี่ย โอ้โหแบบ เตรียมทิ่มใส่เข้าไป นี้อันนี้อะไรเนี่ย ต่อไปเลยได้ไหม ม้าเขาไม่มีที่เล่นแล้วนี่เฮ้ยมีดิเขาเล่นตานี้ได้ ถ้างั้นเราต้องวนม้ามาตานี้เราจะวนยังไงปึ๊บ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  เดี๋ยวนะ ต้องลายนี้การเขาตัดเสร็จเขายกม้าจับอีกตัวหนึ่ง วุ่นวายชีวิตชิบเป่งเลยปะ อีกฝั่งนึงเขาเดินจุกจิกดีไหม <laughs> เดินจุกจิกมากเลยดูดิดูดูโอ้โหดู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 เขาเดินจุกจิก จุกจิกจริงๆนะเนี่ย <laughs> เป็นผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชายเดินจุกจิกมากเลย <laughs> แต่ก็สมดูกับหมากรุกเกมไวดีนะเนี่ยสมเป็นหมากรุกเกมไวดี น่าจะจาก common sense การเดินหมากรุกผมว่าน่าจะตานี้นะคือถ้าผมเดินม้าตานี้เขาแหย่โคนต่อแน่นอน จุกเสียดแน่นท้อง แน่นอน ถ้าแบบนี้เฮ้ยอันนี้มันมีลุ้นนะเนี่ย นี่มันมีลุ้นนะเนี่ยมีลุ้นนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเนี่ย มีลุ้นได้กินเรือ <laughs> มีลุ้นนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเนี่ย โดนได้นะคุณ เนี่ยโดนได้นะเนี่ย เฮ้ยโดนนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเนี่ย โหเขาโดนนะเนี่ย เขาหลบถ้าเขาหลบเรือนานนี่เราก็นะ แหย่ขุนเข้าไปแบบไล่เรือให้เขาโดนได้นะแบบนี้ <laughs> เฮ้ย เอาเลยเว้ยแพ้เป็นพระจะชนะเป็นแล้ววันนี้ <laughs> วันนี้เนี่ย performance การเดินไม่ดีเลยแต่ ใจอยากเล่นหมากรุกจริงๆนะ แต่ก็แบบ ลงคลิปไปด้วยคือเดินได้เท่าไหร่ก็ลงไปตามนั้นแล้วกันวันนี้เราแบบไม่ แบบเราไม่ต้องมาเมคนะแบบเฮ้ย ลงแต่เกมชนะเท่านั้นแต่ทุกวันส่วนใหญ่มันชนะไง ก็เลยลงเท่าที่มีไอ้แต่ถ้าเกมไหนมันแพ้อุบาทเกินไปเนี่ยผมก็จะไม่ลงนะบางทีแบบ อยู่ๆก็อีก 3-4 ตาจะชนะแล้วก็ไป โดนกินเรือฟรีแล้วก็โดนลูกจนอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ไม่ลงนะอาย <laughs> ไม่ไหวว่ะครูบาอาจารย์ร้องไห้นะ <laughs> อย่างงี้แต่บางเกมมันเดินแบบ กลางๆแล้วมันมีการแบบจังหวะจุกเสียดแน่นท้องแล้วมัน blunder อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะลงอยู่ แต่นี่เขาหนักอะเนี่ยหนักจริงหนัก เขาไม่เดินเลยเว้ยทุกคน โอ้โหนิ่งเลย <chuckles> หรือว่าเขาเดินแล้วแล้วเกมมันบักมาเนี่ยผมว่าเขายังไม่ได้เดินนะเราติ๊กเกอร์หน่อยไหม เขามีติ๊กเกอร์นะแต่ยังไม่มีช่องแชทนะครับเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวได้ มีแบบแชทถามกันเลยเฮ้ยทำไมพี่ไม่เดินอะไรเงี้ย โอ้น่าจะไปแล้วนะม้าตัวเดียวเน็ตหลุดเลย แต่จังหวะเกมมันชุลมุนมากนี่ยังจำไม่ได้ซ้ำว่าเกมมันมาจากตรงไหนนะจำได้ว่าเขาเดินโคนผิดนะ ผมมั่นใจว่าไอ้โคนตัวเนี้ยเขาเดินผิดแน่นอน จากนั้นเขาแบบไม่ได้ใช้โคนเลยนะโอเคก็คงต้องจากลาเท่านี้เพราะเขาก็คงไม่กลับมาแล้ว เนี่ยคนหมดใจจะไปก็ ไม่บอกไม่กล่าวนะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะใครอยากอุดหนุนหนังสือนะเหลือไม่เยอะแล้วนะคู่มือหมากรุกไทยฉบับม้าขวาสู้ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะครับก็แนะนำนะเป็นของสะสมเป็นคอลเลกชันแล้วก็ หาความรู้จากมันได้จริงๆนะครับ อ่ะราคาก็ไม่แพงใส่ใครอยากดูก็ใครอยากซื้อนะครับก็สนใจก็ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ